โอเคครับผม สวัสดีครับ Vector Fitness นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนใช้ Smith Machine หรือการเซตเบาะของ Smith Machine เพราะว่าผมเห็นส่วนใหญ่หลายคนปรับเบาะไม่เป็นหรือว่า balance สองข้างไม่เท่ากันก่อนอื่นเลยมาดูใกล้ๆครับ ใกล้ครับ บาร์ของตัว Smith Machine มันจะมี เส้นบอกเป็นลักษณะ เส้นบอกว่าตรงกลางคือตรงไหนนะครับผมแต่ละยี่ห้อจะมีเหมือนกันแน่นอน จะมีลักษณะบอกนี่คือตรงกลางของบาร์เพราะฉะนั้นเวลาวัดคนส่วนใหญ่ผมเห็นเล่นนะครับ บางที เบาะอยู่อย่างนี้ ไม่เท่ากันนะครับผมอยากเซตให้เท่ากันก็คือเราวัดเบาะให้เท่ากัน พยายามให้เบาะอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วเราค่อยเล่นเพราะส่วนใหญ่ที่ผมเห็นสมมติว่าเราเล่น bench press หรือ chest press อย่างเงี้ยเบาะขนานพื้นบางคนขยับซ้ายขยับขวาไม่เท่ากัน อยากให้ปรับให้เท่ากัน แล้วก็เราสามารถดูได้ว่าเบาะเราอยู่ตรงกลางแล้ว เวลาเราเล่นเราจะสามารถรับน้ำหนักสองข้างของแขนสองข้างได้เท่ากันนะครับผมไม่ว่าจะเป็น อกกลาง อกบนหรือเล่นหัวไหล่ก็ได้พยายามปรับเบาะให้เท่ากันเพราะแต่ละ Smith Machine จะมีเส้นเบาะนะครับผมฝากไว้ด้วยครับ